มาจ้า วันนี้เราจะมาสอนพับกระทงแบบนี้นะคะ จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 8 กีบอย่างนี้นะคะ ข้างบนเห็นไหมคะ กระทงอันนี้เราสามารถไปประยุกต์กับการใส่อาหารแบบอื่นได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะสวยกว่ากระทงแบบกลมๆปกติเนาะ บางคนก็เอาไปใส่อาหารนะคะ ถ้วยเป็นถ้วยๆ หรือถ้าสมมติเรามีดอกไม้เนี่ย ดอกไม้สามารถใส่เข้าไปได้เลยเห็นไหมคะ ก็จะมีเป็นกระทงถ้วยดอกไม้ สามารถที่จะเอาไปใส่เป็นดอกไม้ถวายพระนะคะ แบบนี้ได้เลย แบบเป็นกระทงแบบว่าทำเองเนาะง่ายๆ สวยๆ วางที่หิ้งพระเห็นไหมคะ นี่แค่ใส่อันนี้เข้าไปก็สวยแล้วอะค่ะ สมมตินะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ จับได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปประยุกต์เป็นใส่เครื่องข้าวแช่ ใส่ขนมได้หมดเลยนะคะ ขอวางก่อนนะคะ นี่ดูนะคะ กระทงแบบนี้นะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะสอนให้ทำดูนะคะ วิธีการก็คือให้ทุกคนตัดใบตองเนาะ ขนาดเท่าไหร่อ่ะ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วได้นะคะ ฉีกใบตองแบบประมาณขนาด 2-3 นิ้ว แล้วแต่เราถนัดนะคะ ว่าจะเอาใหญ่แค่ไหนนะคะ ลองวัดกับนิ้วตัวเองก็ได้นะคะ แบบนี้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเป๊ะมาก ถ้าคนไหนต้องการแบบถ้วยเล็กก็ทำความกว้างของเขาตรงนี้ค่ะ ให้เล็กนะคะ อันนี้เอาประมาณ 3 นิ้วเนาะนะคะ ตัดมาฉีกมาเป็นประมาณนี้ 4 ใบ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ 4 ใบ เสร็จแล้ว เราก็เอา4ใบเนี้ยจับมาซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับครึ่งดูนะคะ จับมาซ้อนกันให้เท่าๆกัน พับครึ่ง อันนี้มี4อันนะคะ นี่เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ พับครึ่ง อันนี้ด้านท้าย อันนี้ด้านหัวของเขานะคะ วิธีการของเราก็คือ เราจะจับเอาด้านที่มันแบบว่าเป็นด้านที่งอเนาะ ตรงนี้คือด้านงอนะคะ เอานิ้วโป้งพับเป็นแบบนี้ดูนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดให้มันเป็นแบบว่าวงรีคล้ายๆอย่างนี้นะคะ วงรีประมาณนี้ แล้วแต่นะคะว่าเราต้องการความสูงของกระทงเท่าไหร่นะคะ อาจจะเอาแค่นี้ก็ได้ เอานิ้วโป้งเราวัดนะคะความยาว ดูนะคะ ตัดแบบว่าให้เหมือนแบบว่ารีนิดๆอะค่ะ เหมือนคล้ายๆสโลปขนมปัง ทีนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะ ด้านขวาไม่เท่ากันเลย ต้องการความเรียบร้อยก็อาจจะตัดด้านขวาให้เท่าๆกันหน่อยก็ได้นะคะ สามารถตัดเพิ่มได้นะคะ ด้านซ้ายดูนะคะ ซ้ายบน แล้วก็ด้านขวา ด้านล่างก็คือด้านที่เราเอามันมางอกันอย่างนี้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรูปนี้นะคะ 4 ใบใช่ไหมคะ ได้เป็นแบบนี้ 4 ใบ เสร็จแล้วเราก็จะใช้อันที่ 1 งอนะคะ แบบนี้ อันที่ 2 ก็งอมาเหมือนกัน มาทบกันนะคะ อาจจะซ้อนกันก็ได้ นี่แบบนี้เลยนะคะ มีคนถามว่าความลึกนะคะ ว่าจะเอาแค่ไหนก็คือขึ้นอยู่กับเราอยากจะได้กระทงกว้างแค่ไหนนะคะ ก็ถ้าเอาไว้ใส่อาหารเราก็เอาซ้อนมันลึกๆหน่อยนะคะ เพื่อให้มันรับน้ำหนักเผื่ออาหารเรามีน้ำผสมอยู่บ้างนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม เราก็จะเหลือความกว้างของขอบมันเนี่ยประมาณสัก 2 เซนเนาะ ตรงนี้ 2 เซนอะไรเงี้ยค่ะ ลองวัดดูก็ได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจ นี่ แล้วก็อันที่ 4 ก็เอามาทบกันแบบนี้ เราก็จะได้เหมือนเป็นรูปกากบาทนะคะ ตืดตืดอย่างนี้ เอามาซ้อนกันนะคะ อันไหนก่อนก็ได้นะคะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้ายได้หมด แล้วก็ใช้ลูกแม็กนะคะ ลูกแม็กนะคะ นี่เห็นไหมคะ 1 จุด 2 จุด บางคนบอกว่ากลัวถ้าไม่อยากใช้เป็นลูกแม็ก ถนัดใช้เป็นอะไรนะ เข็มกลัด ไม้กลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้นะคะ แล้วก็เราอาจจะเอามุมนี้อันนี้ก็ได้เนาะ ให้มันอยู่แบบหนาแน่น แล้วก็ต่อมาเราก็จะสังเกตอันนี้คือความกว้างของใบตองใช่ไหม เราก็จับแบ่งครึ่งแล้วเราก็ฉีกมันลงมาเลยค่ะ ให้มันยาวเท่ากับใบที่มันตัดขวางตรงนี้ดูนะคะ อันต่อมาอันนี้นะคะ ก็เอาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็ฉีก เห็นไหมคะ ฉีกนะคะ แล้วก็อันต่อมาอันนี้ก็ฉีก เห็นไหมคะ ประมาณนี้ฉีกนะคะ แล้วก็ด้านสุดท้ายแบ่งครึ่ง แล้วเราก็ฉีกนะคะ ก็อาจจะเหมือนแบบว่าให้มันกึ่งกลางหน่อยอะค่ะ เท่ากันไม่เท่ากันมากก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าอยากให้สวยต้องเท่ากันนะคะทีนี้เราก็จับซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้นะคะ แล้วแต่คนถนัด แล้วก็แม็ก 1 ที เหมือนเราทำกระทงนะ ถ้าทำซ้ายทับขวาก็ซ้ายทับขวาไปหมดเลยนะคะ คนไหนทำขวาทับซ้ายก็ทำขวาทับซ้ายให้หมดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะแสง แล้วก็อันต่อมาอันนี้นะ ดูนะคะ ซ้ายทับขวา จับไว้ แล้วก็เอาลูกแม็ก นี่เห็นไหมคะ ได้แล้วค่ะ กระทงอีกหนึ่งใบเห็นไหมคะ มุม ก็จะได้มุมอย่างนี้สวยมากนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ใส่เป็นขนม ใส่เป็นอาหารได้นะคะ สวยกว่าแบบวงกลมนะคะ สามารถเอาดอกจำปีใส่เข้าไป อุ้ย ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม เอาไปวางตรงหน้าหิ้งพระนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ได้เป็นกระทงประดิษฐ์ที่เราสร้างด้วยฝีมือของเราเองสวยงามนะคะ จัดดอกไม้ให้สวยๆหน่อย นี่เห็นไหมคะ นี่มาลองทำกันดูนะคะ กระทงค่ะ สวยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ